ถ้าเราเผื่อว่าเราอยากใช้เดินทางไกลด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ E ก็อาจจะตอบโจทย์กว่า
ใช่ ใช่ ใช่มันจะตอบโจทย์กว่า ใช่ ต่างกันก็หกแสน
ครับผมถ้า E เทียบกับอวันการ์ดใช่ไหมครับ
เพราะเพราะมัน อ่าไอวกาศด้วยนะ
ดารินหันหน้ามาชีลูก
ใช่ครับ ต่างกันประมาณหกแสนครับ
โอเคไหมคะ ตัวนี้ตัว C
หกเจ็ดแสนประมาณนี้เพราะว่าตัวอวันการ์ดตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นสามสองเก้าเก้า
ตัว C อวันกาดนะคะ
ครับผม
นี่มุมมอง
ก็คือได้รถที่ใหญ่ขึ้นมาแต่เซลล์
ดารินชอบไหมลูก น้องดารินชอบไหมคะ
อ๋อแต่ C สามร้อยนะ
C สามร้อยอาจ
มันเคยเอามาขายทีไหม
ใช่ครับ แต่อาจจะมีในอนาคตแต่ตอน
ไป test drive กันนะ ตอนนี้เราไป test drive ตัว C อวันกาดนะคะ ดารินโอเคไหมคะ โอเค เดี๋ยวป๊าป๊าขับนะ นะลองขับ ไป ข้างในเป็นสีดำดารินดูทางดูทางเดี๋ยวให้ป๊าป๊าลองขับก่อน เมื่อกี้ลองคันนี้
ระวังลูกจะหล่น
จับมือกับมาม่า
ต้องแรงนิดหนึ่งอ่ะนี่
ใช่ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่ E
ใช่ใช่มันควรจะแรง
ตรงโฉมมันจะต่างกัน ไอ้ตัวโน้นมันเซนซิทีฟกว่าใช่ไหม
ตัว E เขาจะเป็นเหมือนก้านแบบเก่า
น้องดาริน อ่ะ
ใช่
สไลด์
ใช่ครับ ค่อนข้างสะดวกครับ เป็น Apple CarPlay ไร้สายแล้วด้วย
ใหญ่ดีเนาะปะเนาะ ตัวนี้ เออเขาเรียกอะไรอ่ะ เด็กๆดูการ์ตูนการ์ตูนได้ไหม
เออไม่ได้ครับ Apple CarPlay คือดูได้แต่ map ครับคือรถมีค่าความปลอดภัย
จะดูได้เต็มแมป น้องดารินอยู่ที่ไหนคะ เบนซ์พระรามสามเบนซ์พระรามสามนะคะ
อี เอ วี
เรามาชม เบนซ์กันนะคะ นี่สต็อกนะคะ เรากำลังมาตามหาตัวอวันการ์ดค่ะ ตัว E อวันการ์ด พวกนี้จะเป็นหน้าของ เอ เอ็ม จี
ข้างบนที่จอดไว้เป็นสีดำ
อ๋อ
อันเนี้ย
อ๋อนึกว่าจะดูสีขาวได้ดูสีดำใช่ไหมคะ อันนี้ E กับ C นะคะ
ที่อยู่ข้างบนเราดูใหญ่อยู่ข้างล่างเราดูเล็ก แล้วแต่มุม
อันนี้ตัว C C Avantgarde C Avantgarde อันนี้ตัว E E Avantgarde
ขอเข้าไปนั่งดู
เดี๋ยวขอชมรอบก่อน อ๋อ
ขาวจะเป็นเบาะสี
detail ของเขาก็จะมีตัวสีโครเมียมตรงแถบกับตรงหลัง
สีขาวเบาะเป็นสีอะไรครับสีน้ำตาล
detail ด้านในจะเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ สีน้ำตาล สีจริงคือสีนี้ ข้างในเหมือนกัน ด้านขวามือนะคะ ด้านตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัว E อันนี้จะเป็นตัว C ที่เป็นอวันการ์ดเหมือนกันกินข้าวกันนะคะติที่กินข้าวนะคะ ตอนนี้กินข้าวโชว์ไหมคะอ่ะกินข้าวโชว์นิดนึงกินข้าวโชว์นิดนึงป้าดุป้าดุอู้จับเองจับเองเอาช่วยกันช่วยกันช้อนมันหนักช้อนมันหนักช่วยกันช่วยกัน อ่ะมาม่าไม่จับมันจะหกไง อ๋อ เก่งมากเลยค่ะ